ดิฉันเองนะคะในฐานะประธานศปชส่วนหน้านะคะที่ได้ทำงานร่วมกันนะคะกับทางท่านที่ปรึกษาค่ะท่านพลเอกณัฐพลนาคพานิชนะคะแล้วก็ในส่วนของฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ได้เข้ามาในพื้นที่ในขณะนี้ที่เราทำงานร่วมกับทางท่านรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะที่มีทางท่านโชตินรินทร์ได้เข้ามารักษาการอยู่ในขณะนี้ทางในส่วนของเอ่อตำรวจนะคะทางผู้บังคับผู้บังคับการนะคะที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็หน่วย อาสาสมัครกู้ภัยนะคะที่นั่งอยู่ด้วยเรานี้ก็คือทางหน่วยสิริกรนะคะแล้วก็อีกหลายๆหน่วยด้วยกันที่ร่วมเข้ามา ทำงานค่ะถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีนะคะเราได้รับการสนับสนุนจากทุกๆภาคส่วนซึ่งทางรัฐบาลเองอยากที่จะได้ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงภารกิจของเราที่ได้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มกำลังทุกๆภาคส่วนด้วยกันฉันเองได้มีโอกาสที่จะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาจากการที่เราได้มีการแจ้งเตือนภัยนะคะผ่านช่องทางต่างๆก่อนหน้านี้ค่ะได้ลงไปพูดคุยในเรื่องที่อยากจะให้ทางภาครัฐได้ช่วยเหลือเพิ่มเติมซึ่ง ฉันได้เห็นถึง กำลังใจที่ดีของพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้มอบความช่วยเหลือที่ส่งผ่านมาจากทางพื้นที่ต่างๆส่งผ่านมาจากทางเอกชนก็ตามหรือจากทางภาครัฐก็ตามที่ได้ลงมาถึงพื้นที่แล้วซึ่งในส่วนของรายละเอียดดิฉันจะได้มอบหมายให้กับทางท่านรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองปลัดกระทรวงท่านโชตินรินทร์ได้นำเสนอต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะดิฉันต้องขอขอบพระคุณทุกๆภาคส่วนนะคะที่ได้ ร่วมกัน อาสานะคะเสียสละไม่ว่าจะเป็นกำลังคน กำลังแรงต่างๆนะคะเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่เข้ามาในพื้นที่ในขณะนี้ก็ต้องเรียนว่าจากเหตุการณ์ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ต่อเนื่องกันมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทำให้ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอแม่สายนะคะอำเภอเวียงป่าเป้าและอีกหลายๆจุดด้วยกันได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากฉะนั้นแล้วดิฉันมองว่าในกรอบที่เรา ร่วมกันทำงานเนี่ยค่ะยังต้องอาศัยความร่วมมือแล้วก็แรงสนับสนุนจากภายนอกพื้นที่ให้ได้เข้ามาเสริมกำลังขึ้นด้วยซึ่งฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนนะคะที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ก็จะได้ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ในส่วนของความพร้อมที่จะเพิ่มกำลังสนับสนุนเข้ามาเราเองก็ขอขอบคุณด้วยค่ะขอเชิญทางท่านรองปลัดค่ะ
ครับก็ขอ